กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่เจ็ดพฤศจิกายนก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่เจ็ดพฤศจิกายนครับเลขห้าตัวออกสี่ สาม เจ็ด ห้า สี่ สี่ สาม เจ็ด ห้า สี่เลขสามตัวบนออกเจ็ด ห้า สี่ เจ็ด ห้า สี่เลขสองตัวบนออกห้า สี่ ห้า สี่เลขสองตัวล่างออกศูนย์ สอง ศูนย์ สองฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่เจ็ดพฤศจิกายนครับเลขห้าตัวออกสี่ สาม เจ็ด ห้า สี่ สี่ สาม เจ็ด ห้า สี่เลขสามตัวบนออกเจ็ด ห้า สี่ เจ็ด ห้า สี่เลขสองตัวบนออกห้า สี่ ห้า สี่เลขสองตัวล่างออกศูนย์ สอง ศูนย์ สองฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่เจ็ดพฤศจิกายนครับเลขห้าตัวออกสี่ สาม เจ็ด ห้า สี่ สี่ สาม เจ็ด ห้า สี่เลขสามตัวบนออกเจ็ด ห้า สี่ เจ็ด ห้า สี่เลขสองตัวบนออกห้า สี่ ห้า สี่เลขสองตัวล่างออกศูนย์ สอง ศูนย์ สองฟังอีกครั้งนะครับ